ประชาชนกรุงเทพมหานครในโลกออนไลน์ต่างโพสต์ข้อความโจมตีการติดตั้งกล้องวงจรปิดปลอม โดยหลายคนก็ระบุนะคะว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน นี่คือปฏิกิริยาของประชาชนชาวกรุงเทพมหานครที่แสดงความไม่พอใจหลังทราบข่าวว่ามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดปลอมในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร โดยมีการนำป้ายประชาสัมพันธ์ของกรุงเทพมหานครมาตกแต่งในเชิงล้อเลียนเสียดสี โดยประชาชนชาวกรุงเทพมหานครในโลกออนไลน์ต่างแสดงความไม่พอใจและโพสต์ข้อความโจมตีผู้บริหารของกรุงเทพมหานครในห้องรัชดาของเว็บไซต์พันทิปผู้ใช้ชื่อว่าคุณนุชได้โพสต์ข้อความอยากรู้ว่าคนกรุงเทพได้คนโง่หรือคนไม่ดีมาบริหารกรุงเทพเพราะมีแต่การโกงกิน อีกรายใช้ชื่อว่าคนไทยระบุว่ารู้สึกผู้ว่ากรุงเทพคนนี้จะถนัดเรื่องผลาญเงินสร้างภาพเป็นที่สุดตอนโครงการสกายวอล์กก็ครั้งหนึ่งแล้วอยากใช้เงินอยากใช้งบประมาณจนตัวสั่นแบบไร้เหตุผล นอกจากนี้ยังมีการนำร่างขอบเขตงานหรือ TOR การจัดซื้อกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของกรุงเทพมหานครมาเปิดเผยจำนวนหลายฉบับเพื่อตีแผ่การจัดซื้อจัดจ้างกล้อง CCTV ส่วนเว็บไซต์กระปุก .com ผู้ที่ใช้ชื่อว่าคนกรุงเทพอีกคนได้โพสต์ข้อความนะคะว่าหลอกคนกรุงเทพสนิทเลยงบประมาณที่ใช้ไปไม่มีใครตรวจสอบหรือเปล่าตั้งงบจริงแต่ติดตั้งหลอกประชาชนเป็นกล้องแหกตาคนกรุงเทพขณะที่ผู้ที่ใช้ชื่อว่าเที่ยงแท้โพสต์ข้อความว่าใครเขียนโครงการเอากล้องปลอมมาติดแล้วคนเซ็นอนุมัติเซ็นเข้าไปได้อย่างไรเขียนโครงการเพื่อหลอกลวงประชาชนหลอกลวงคนไทยด้วยกันมาเป็นปีส่วนในเว็บไซต์สนุก .com ผู้ใช้ชื่อว่าเคี่ยวตั้งข้อสงสัยนะคะว่ากล้อง CCTV เป็นครุภัณฑ์การจัดซื้อจัดจ้างเอารายละเอียดอะไรในการกำหนดคุณสมบัติซื้อกล้องเปล่าไปติดตั้งคนเขียนโครงการคิดได้อย่างไรและระบุว่ากรุงเทพมหานครมี 50 เขตกล้อง 10,000 ตัวได้เขตละประมาณเกือบ 200 ตัวแต่ทำไมเวลาเกิดเหตุประชาชนถึงพึ่งพากล้องไม่ได้สักตัวต้องอาศัยกล้องตามห้างร้านต่างๆแทนอย่างนี้ไม่รู้จะติดไปทำไม ทั้งนี้จากการตรวจสอบงบประมาณของกรุงเทพมหานครในปี 2555 พบว่าได้มีการตั้งงบประมาณไว้ทั้งสิ้น 55,000 ล้านบาทโดยในจำนวนนี้มีโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งสิ้น 14 โครงการเป็นงบประมาณทั้งสิ้น 998 ล้านบาท